ขุดจินูนกัน มาขุดหวังเลย ถึงแล้ว มาขุดจินูนจ้า นี่คืออุปกรณ์ของเรา ฮอดป่าแล้วเดี๋ยวจะไปขุดให้เบิ่งมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ ฮูแรกแหกไม้ มาดูกัน มันจะมีกี่ตัว มีแต่หากไหม หาฮูมันกันเด้อ เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน นี่มันอยู่แบบนี้ นี่ไง ตีภาพไว้ เอ้าฮะ นี่ สองตัว มีสองตัวมูนี่ ทุกคน ค่าขนาด ยานซับมัน จะพยายามคิดแบบเบาๆ นี่เอ้าสามเอาใส่กล่องไปแล้วตัวนี้ ทุกคนอันนี้มันมีสองฮูเดี๋ยวมาลุ้นกัน คนนี้เราจะได้กี่ตัว พูดไปพร้อมๆกันเลย สองฮูเลย นี่เจอแล้วตัวแรก ทุกคนเห็นไหมนี่ตัวสีแดงๆนี่ เออ ตัวแรก มาดูกันว่ามันจะได้กี่ตัว นี่อีกตัวนึงโอ้ ไม่สับหรอ โอ้ เป็นตัวที่สอง ป้อนแมวโมโซกัน ตัวที่สาม กินหนูน้อย มีสามตัว สี่ หูนี้มีสี่ ตกลงไป สี่ตัว เอา ไม่ใช่ละโอ้มันมนเก่งขนาด หูนี้มีสี่ตัว โอ้โหอย่างขึ้นอย่างเลย เลย งวดแมงเงาสิบ่ อืม ซับซับ บ่กล้าจุก ซับขี้เตะ ขี้ดินขี้แข็ง เอออุ้ย เกือบซับ อืม โอ้หัวสองไม่บอก โอ้เจ็บ ตัวนี้คืออยู่ลึกใช่ปะ นี่ไง ตัวเดียวโคโล เจออีกแล้วนี่ลูก นี่ซับออกไปเลย คุณละ เดี๋ยวมา
นี่หนึ่งสามสี่ห้าหก
โอ้เขาได้สอง
รอบหนึ่งสี่เหลือง
สามตัว เป็น ลูกกาคุณเฮียงยาซับมา
ตั้ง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 
อืม เอ๊ะ ยิงออกมา กินไปไหนมา สองว่ะ ได้สองสวย สวยสวยจ้าสองตัว ไม่เห็นแล้วแหละ ไม่เห็นแล้ว อ้าวสองตัวนะ แล้วสี่พวง เวลาแล้ว ได้เหรออ๋อมะม่วงหิมพานต์ค่ะใคร ใครกินบ้างคะมะม่วงเดี๋ยว โอเคจ้ะ เอานั่นขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว มองเหลือต้นไหมมันจะเอาเลยสองตัวค่ะ อ้าวสาม ยานสามตัวโอ้ยมันมัน สี่ห้าเลยไหมดูก่อน คือหลายแท้หูนี่คือหลายตัวแท้ขี้ดินมันอ่อนเลย มันมัน สามตัว สามตัวค่ะเออนั่นขึ้นมาเลยไม่แต่แล้ว หนึ่งสอง สาม เอามาการเรื่องเหมือนยานผี การกลางคืนยานผีคุดเอาดีกว่า ที่ดินอ่อนๆนี่มันลงหูละสองสามตัว เด็กหนึ่งตัว หมดตรงจุกยาก ที่ดินมันอ่อน มีจักตัว มีสองมีตัวเดียวนี่ อุ้ยสองมาอีกแล้วสองตัว เฮ้ สองค่ะ มันไม่ใช่สามตัวสอง เบิ่งดีๆได้เองเลยเพื่อสามตัวสี่ตัว สามสองตัว สองตัวค่ะ หมอนหมอน อืม ครับครับหมอ สองตัว จอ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  สรุปผลงานแมงจีนูนวันนี้ ไปคุดมือนี้เนาะลงไปเลย นี่ ประมาณสองร้อยนี่แหละ ว้าว